สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Channel MG Car Care Clinic ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์เสริม MG5 Under Deflector Guard หรือแผ่นปิดป้องกันใต้ห้องเครื่องสำหรับรถรุ่น New MG ห้า ค่ะ UnderDeflectorGuard เป็นแผ่นปิดป้องกันที่ติดตั้งใต้ท้องรถ มีหน้าที่ป้องกันเศษหินหรือของแข็งต่างๆ กระแทกโดนชิ้นส่วนเครื่องยนต์ใต้ท้องรถขณะขับขี่ และถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ขับขี่ในกรณีเกิดอุบัติเหตุค่ะ New MG ไฟว์ UnderDeflectorGuard หรือแผ่นปิดป้องกันใต้ห้องเครื่องสำหรับรถรุ่น New MG ห้า ผลิตจากพลาสติก พี พี หรือ Polypropylene ขึ้นรูปด้วยกระบวนการฉีด Injection มีความแข็งแรง น้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นไม่เสียรูปง่าย สามารถรับแรงดึงได้มากถึง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แต่เมื่อได้รับแรงกระแทกจากอุบัติเหตุ ตัว UnderDeflectorGuard หรือแผ่นปิดป้องกันใต้ห้องเครื่องนี้จะแตกหัก เพื่อให้เครื่องยนต์และเกียร์หล่นลงสู่พื้นด้านล่าง ไม่ไปค้ำยันให้เครื่องยนต์เคลื่อนสู่ด้านบน กระแทกเข้ากับห้องโดยสาร จนผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ศูนย์บริการ เอ็ม จี ทุกสาขาค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เอ็ม จี ในการผลิตคลิปวิดีโอดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ